สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับอาจารย์มาอัปเดตโบสถ์ให้เราทุกคนดูนะครับว่าโบสถ์ที่เราร่วมกันทำร่วมกันสร้างเป็นอย่างไรบ้างแต่ก่อนอื่นที่อาจารย์จะพาเราทุกคนไปดูว่าสถานที่ก่อสร้างเป็นยังไงบ้างอาจารย์เล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนเรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่จะบอกว่าเป็นปาฏิหาริย์เป็นอาถรรพ์ของวัดที่อาจารย์กำลังยืนอยู่ วัดนี้อาถรรพ์ยังไงอาถรรพ์คือมากกว่า20ปีแล้วไม่มีพระรูปใดที่มาจำพรรษาได้เกิน1เดือนเลยทำไมถึงเป็นแบบนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังต้องเล่าเรื่องราวตั้งแต่ก่อนตั้งแต่เริ่มตั้งหมู่บ้านเราก่อนนะหมู่บ้านนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยวัดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ข้างหลังเราเข้าไปเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านแต่เมื่อก่อนเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยไม่ได้เลยไปด้านหลังนะจะเป็นฝั่งโน้นที่เป็นป่าๆที่เราทุกคนจะได้เห็นเดี๋ยวอาจารย์ให้กล้องเขาซูมให้ดู หมู่บ้านไปเป็นฝั่งโน้นเสร็จเรียบร้อยเนี่ยในสมัยนั้นประมาณ40กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย40กว่าปีเนี่ย ได้มีผู้หลักผู้ใหญ่รุ่นแรกของคนในหมู่บ้านเนี่ยอพยพมาจากหมู่บ้านอื่นแล้วก็มาตั้งรกรากทำหมู่บ้านที่นี่หนึ่งในนั้นก็คือพ่อของอาจารย์นะครับก็มาถางป่าอยู่ตรงนี้แล้วทีนี้ในสมัยนั้นเนี่ยมันมีการเลือกผู้นำตอนที่เลือกมันก็จะมีประมาณ3คนที่สมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วทีนี้1ใน3เนี่ย เป็นคนที่มาแรงมากตอนนั้นมาแรงมากคนแล้วก็ญาติพี่น้องเยอะคาดว่าจะได้รับการคัดเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านแน่นอนมันก็จะมีอีกคนคนหนึ่งที่ลงแข่งขันด้วยรู้สึกไม่พอใจก็เกิดการฆาตกรรมกันขึ้นใช้ ภาษาอีสานเรียกว่าหงอน ภาษากลางอาจารย์ไม่แน่ใจสันของจอบอะครับ ฟาดเขากำลังคนที่ตายเนี่ยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยกำลังจะทำอะไรบางอย่างทำไร่อยู่ก็โดน หงอนของจอบเนี่ยฟาดลงไปที่หัวทำให้ตายคาที่ ทั้งที่เพิ่งตั้งหมู่บ้านได้แป๊บเดียวหมู่ชาวบ้านเนี่ยเมื่อชาวบ้านเห็นความไม่เป็นมงคลก็เลยพากันย้ายหมู่บ้านจากตรงโน้นมาเป็นฝั่งนี้ก็ย้ายมา พอย้ายมาเนี่ยวัดเนี้ย ก็ได้รับการก่อสร้างขึ้นมาพอตั้งขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมีหลวงปู่มีหลวงพ่อองค์แรกมาประจำวัดชื่อหลวงปู่ศรีมาอยู่ก่อนที่เราเห็นต้นไม้เยอะๆเนี่ยคือท่านปลูกไว้ประมาณ40ปีที่แล้ว ท่านปลูกมาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บท่านอยู่ได้ประมาณไม่นานมากนักก็จะมีพระรูปใหม่มาอยู่นั่นคือ หลวงปู่เข็มซึ่งเมื่อก่อนกุฏิท่านอยู่ตรงนี้หลวงปู่เข็มเนี่ยเป็นหลวงปู่ที่อาจารย์โตมากับท่านท่านเป็นพระรูปเดียวเจ้าอาวาสรูปเดียวที่จำวัดและอยู่ในวัดได้นานที่สุดคือประมาณ20กว่า30ปีเลยนะครับจนท่านมรณภาพที่วัดนี้หลังจากที่ท่านมรณภาพไปประมาณ10กว่าปีใน10กว่าปีนั้น ไม่มีพระรูปใด มาจำวัดแล้วอยู่เกิน1เดือนเลย ทันทีที่มีพระมาประจำวัดปุ๊บ ถ้าพระรูปนั้นปฏิบัติไม่ดีปฏิบัติไม่ดีปฏิบัติไม่ชอบสิ่งที่เกิดขึ้นคือพระรูปนั้นอยู่ไม่ได้จะมีเหตุ หรือถ้าปิดบังซ่อนเร้นไม่ให้ชาวบ้านรู้เนี่ยก็จะมีเรื่องให้ชาวบ้านรู้บางรูปมาถึงปุ๊บเป็นบ้าก็มีเป็นประสาทก็มีทะเลาะวิวาทก็มีหรืออยู่ดีๆบางครั้ง สมมติบางรูปเนี่ยเมาแต่ก็ออกไปโวยวายข้างนอกคือมีเหตุทั้งที่เมื่อก่อนเขาไปจำวัดที่อื่นเขาไม่เป็นอะไรนะ พระเหล่านี้ไม่เป็นอะไรเลยพอมาจำวัดที่นี่เนี่ย เกิดเรื่องเสมอมีเหตุให้รู้เสมอทำให้ชาวบ้านเนี่ยสงสัยว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นทำไมพระถึงจำวัดไม่ได้มา10 กว่าปีแล้ว ก็ได้คำตอบว่าที่แห่งนี้เป็นที่แรง วัดแห่งนี้เป็นวัดแรงและแข็งมากและเทวดาที่เนี่ยท่านปกปักรักษาอยู่เนี่ยท่านจะไม่ยอมให้พระที่ปฏิบัติไม่ดีปฏิบัติไม่ชอบมาจำวัดอยู่ ทีนี้เนี่ยตอนที่ชาวบ้านดูเนี่ยนะครับก็มีการคุยกันว่า ในวันหนึ่ง นะครับในวันหนึ่งจะมีพระ ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยจะปรากฏตัวและท่านจะมาจำวัดที่นี่นะครับนั่นคือสาเหตุอย่างหลักๆที่อาจารย์มาสร้างที่นี่เพราะอาจารย์เชื่อว่าในหนึ่งวันในอนาคตนะครับจะมีพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาอยู่และท่านจะมา เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนในหมู่บ้านและพื้นที่ใกล้เคียงเพราะฉะนั้นอาจารย์จึงสร้างทุกอย่างรอไว้นะครับตั้งแต่พ่ออาจารย์ยังไม่เสียชีวิตนะครับก็เราก็เริ่มสร้างมาโดยตลอดและครั้งนี้เนี่ยเป็นการสร้างโบสถ์แห่งนี้ซึ่งโบสถ์แห่งนี้ไม่ใช่อาจารย์เป็นผู้สร้างผู้เดียวแต่คือเราทุกคนทั้งเป็นสะพานบุญแล้วก็ร่วมทำบุญมาด้วยกันซึ่งวันนี้จะเป็นวันแรกวันนี้คือวันที่ 20 มีนาคม 2566 คือวันแรกในการเริ่มต้นการก่อสร้างถือเป็นวันฤกษ์ดีมากๆนะครับตอนนี้ช่างเข้ามาแล้ว หลายคนถามว่าวัดนี้ตั้งอยู่ที่ไหนวัดศรีพุทธาวาสตั้งอยู่ที่ตำบลพรสวรรค์อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับเป็นวัดบ้านเกิดของอาจารย์วันนี้อาจารย์มีข่าวดีมาอัปเดตนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการปรับฐานดวงแต่ค่าครูไม่พร้อมตอนนี้อาจารย์มีข่าวดีมาเพิ่มเพราะคุณโบศิษย์จักรพรรดิที่ปรับฐานดวงและประสบความสำเร็จสูงสุดด้านธุรกิจยินดีจ่ายค่าครูช่วยเราทุกคนดวงละ 6,000 บาทนั่นหมายความว่าหากเราทุกคนต้องการจะฝากดวงในพิธีนี้ทุกคนสามารถจ่ายค่าครูเพียงดวงละ 3,999 บาทและค่าครูทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายนำถวายวัดชัยเพรีในวันที่ 9 เมษายนเพื่อสร้างเจดีย์มีวาสนาครับ สำหรับอาจารย์มองว่ามันคือปาฏิหาริย์มากเลยนะเพราะว่าครั้งแรกตอนแรกที่เราจะเริ่มก่อสร้างที่อาจารย์ทำบุญกฐินตอนนั้นเราทุกคนจำได้ไหมครับอาจารย์บอกว่าจะสร้างศาลาเฉยๆแต่กลายเป็นว่าอยู่ดีๆกลายเป็นสร้างโบสถ์เลยก็รู้สึกว่าเป็นบุญมากที่เราทุกคนได้ร่วมกันทำแต่วันนี้อาจารย์จะมีช่างจะมาคุยกับช่างเดี๋ยวให้ช่างมาคุยด้วยนาดมานาดมา ช่างเนี่ยเป็น น้องในหมู่บ้านที่โตมาด้วยกันกับอาจารย์ตั้งแต่สมัยเด็กนะชื่อนาฏพี่ชายเขาเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมห้องกับอาจารย์แต่วันนี้ได้มาสร้างบุญด้วยกัน เป็นไงเฮ้ามื่อนี่ เริ่มเมื่อแรก
ครับดีใจครับ
ดีใจว่าถึงมาสร้างวัดบ้านเฮาเนาะ
ครับ
อันเฮาวางแผนการก่อสร้างยังไงล่ะ
ก็คิดว่าสิขุดรากฐานแล้วก็ เราวาง footing วางคานคอดินครับ ก็คิดว่าสิเทตัดหลังเรียบร้อยพู้นล่ะครับ
เราสิใช้ระยะเวลาในการสร้างโดนปานใดล่ะ
เราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆตามปูนครับพี่ ก็ประมาณจักครึ่งปีครับ6เดือน
ครึ่งปีตามปูนคำว่าตามปูนแปลว่าจั่งใด
เราเทไปแล้วเราก็ต้องปล่อยปูนรัดโตรัดหยังไหมพี่
อ๋อ
ตามแบบวิศวกรออกแบบเลยครับ
ก็แสดงว่า6เดือนนี้อาจารย์จะอัปเดตให้เราดูเรื่อยๆแต่6เดือนนี้จะเป็น6เดือนที่เราไม่ได้หยุดสร้างมื้อนี้เขาสิเฮ็ดหยังแหน่
ก็สิขุดก่อนครับขุดก็สิคิดว่าสิไปสั่งของล่ะพี่
วันนี้เราจะทำสัญญาการก่อสร้างกันด้วย นะครับแล้วก็จะเริ่มต้นให้ช่างเนี่ยเริ่มสั่งของทุกคนที่ดูคลิปนี้ฟังอาจารย์นะ อาจารย์อยากจะบอกเราทุกคนรู้ไหมว่าเวลาที่ผ่านมาที่เราทำบุญแล้วทำไมชีวิตเราไม่ดีขึ้นเพราะเราชอบลืมบุญ เราไปจำแต่กรรมเราไปจำว่าชีวิตเราเหนื่อยแค่ไหนเราไปจำฝังใจว่าเราทำอะไรกับใครไปบ้างเราไปทำแท้งทำโน่นทำนี่แต่เราคิดถึงบุญน้อยมากเพราะฉะนั้นใครที่ดูคลิปนี้ฟังอาจารย์ไว้ว่า ให้จำบุญนี้ไม่ว่าจะเป็นบุญสร้างโบสถ์นี้หรือบุญสร้างเจดีย์ที่เรากำลังจะสร้างหรือบุญไหนก็ตามที่เราทำมาเนี่ย ให้จำบุญนั้นทุกวันแล้วเวลาที่เราขอพรหรือใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยให้เราน้อมบุญเหล่านี้มาหาเราให้ได้มากที่สุดและให้เราขอพรจำบุญนี้ให้ลึกไปในระดับจิตใจระดับจิตของเราแล้วขอพรทุกครั้งและให้เราทุกรู้สึกเบิกบานและปิติในบุญมากที่สุดเพราะบุญนี้ บุญใหญ่เป็นมหากุศลเลยทั้งโบสถ์และเจดีย์ที่เราร่วมกันสร้างเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งเราระลึกถึงบุญนี้มากแค่ไหนบุญนั้นยิ่งส่งให้ชีวิตเราดีมากขึ้นเท่านั้นท้ายสุดนี้เนี่ยนะครับก่อนที่อาจารย์จะเราให้เราทุกคนได้ดูบรรยากาศที่เขาขุดว่าเขาเริ่มขุดกันยังไงเนี่ยอาจารย์ขออำนวยอวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายใน สากลโลกนี้นะครับให้ดลบันดาลให้เราทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมทางโลกขอให้เราทุกคนเป็นคนที่ประสบความสำเร็จร่ำรวยราบรื่นมีชีวิตที่ดีผ่านพ้นจากอุปสรรคทุกอย่าง และรวยทรัพย์รวยสุขรวยกัลยาณมิตรส่วนในทางธรรมขอให้เราทุกคนมีจิตอันเป็นกุศลและมีจิตมีดวงที่ดีแล้วก็มีตามองเห็นธรรมมีใจมองเห็นธรรมในทุกๆคนนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้เราทุกคนดูบรรยากาศการขุดนะ